สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชมพูนุช ชัยบุตร B6410223 นะคะ วันนี้เราจะมาอธิบายโครงงานนะคะ เรื่องการประยุกต์ใช้ระบบสารสนเทศเพื่อประเมินพื้นที่เสี่ยงอุทกภัย และจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะ การศึกษาการประเมินนะคะ คือชาวบ้านได้รับผลกระทบคือทำให้พื้นที่เสียหายนะคะ เนื่องจากน้ำท่วมอำเภอบางระกำไม่มีที่อยู่อาศัยการเกษตรถูกน้ำท่วมนะคะ โดยเฉพาะเกิดปัญหาน้ำเน่านะคะ ขยะมูลฝอยและสารเคมีที่มาตามน้ำนะคะทำให้สภาพแวดล้อมเสียและเป็นอันตรายต่อชาวบ้านนะคะอันนี้นี่คือขั้นตอนการทำงานนะคะของระบบ GIS นะคะ โดยเราจะนำระบบ GIS มาหาพื้นที่การจัดตั้งศูนย์นะคะ นี่คือข้อมูลในการทำ GIS นะคะ มีข้อมูลขอบเขตอำเภอ ตำบล ถนนสายหลัก ข้อมูลหมู่บ้าน และข้อมูลแหล่งน้ำผิวดิน สาธารณประโยชน์ที่อยู่รอบๆ ระวังน้ำท่วมนะคะ แล้วก็น้ำบ่อบาดาล ขั้นตอนแรกนะคะ คือเราต้องนำข้อมูลเข้าโดยการกดตรงนี้นะคะ ให้เรานำข้อมูลที่เรามีนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถนนนะคะ พอเสร็จแล้วเรากด add ค่ะ เมื่อได้ไฟล์แล้วนะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งไฟล์โดยรวมจะเป็นที่เรานำเข้านะคะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปจะเป็นการทำการตัดข้อมูลนะคะ โดยเครื่องมือคลิปนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะลำดับน้ำท่วมบางระกำนะคะ ให้เรากดที่ข้อมูลนะคะ กดที่เวกเตอร์ กด Geoprocessing Tool นะคะ กดที่คลิป ข้อมูลที่เราได้นะคะ น้ำผิวดินอำเภอบางระกำให้เราไปหาที่ตำแหน่งหมู่บ้านนะคะ ยกตัวอย่าง ไปที่เขตอำเภอบางระกำ ตั้งชื่อไฟล์ค่ะ กดเซฟนะคะ แล้วกดรัน นี่คือข้อมูลที่เราได้ค่ะ ตำแหน่งหมู่บ้านนะคะ ซึ่งทั้งหมดก็จะได้แบบนี้ค่ะ นี่คือข้อมูลทั้งหมดที่เราจะสามารถทำได้นะคะ คือตำแหน่งทุกตำแหน่งที่เราทำเป็นคลิปนะคะ ขั้นตอนต่อไปของเป็นของ buffer นะคะ Buffer นะคะ ให้เรากดไปที่ Vector เช่นเดิมค่ะ กดที่ Geoprocessing Tool ไปที่ Buffer นะคะ กดยกตัวอย่างเช่น แหล่งผิวน้ำบาดาลนะคะ น้ำบาดาลมีอยู่ที่อ้างอิงตามหลักเกณฑ์นะคะที่ 700 ค่ะ File to Save นะคะ กด Run ค่ะ เมื่อเรา run นะคะ เราจะได้ไฟล์เป็นแบบนี้ค่ะ ไฟล์ทั้งหมดที่เราสามารถทำให้เป็น buffer ได้นะคะ นี่คือไฟล์ buffer ทั้งหมดนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอน Union ค่ะ กดที่ Vector กดที่ Process Union นะคะ เราจะนำข้อมูลทั้งหมดมา Union กันนะคะ เช่นเอา buffer ข้อมูล buffer มา Union กันนะคะ เช่น ถนนนะคะ มา Union กับบ่อบาดาล กด File to Save ค่ะ กด Save นะคะ แล้วกด Run เมื่อเรา run แล้วนะคะ เราจะได้แบบนี้ค่ะ นี่นะคะคือเราเป็นไฟล์ที่เรา union กันแล้ว และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เป็นการหาที่จัดตั้งจุดประสบภัยนะคะ คือการ difference นะคะ เอาข้อมูลทั้งหมดที่เรา union กันแล้วมากด difference ตรงนี้นะคะ เรากดข้อมูลแบบ union อันสุดท้ายที่เรา union ทั้งหมดนะคะ ไปเป็นของอำเภอบางระกำนะคะ แล้วเรากด save to file แล้วก็ save ค่ะ กด run นะคะ สิ่งที่เราจะได้นะคะ คือแบบนี้ค่ะ เป็นการเสร็จสิ้นนะคะ ในการหาจุดตั้งพื้นที่ค่ะ ขอบคุณค่ะ